สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตมันพวงเพชรอายุ 5 วันนะครับ วันนี้ที่ 10 ตุลา 11 นะครับ ก็ให้ดูลักษณะลำต้นนะครับ ตอนตรงจุดที่เราบำรุงนะครับผมตรงนี้ ก็งามขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าหญ้าจะบอกว่าโคตรรกนะตอนนี้ รถแมคโครวันนี้รถแมคโครอยู่ตรงนู้นนะครับ มาขุดดินเอาไปใส่บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูหัวกันนะครับ ตอนนี้ใบเริ่มร่วงแล้วนะครับ หลังจากใส่ 0060 นะครับ หรือว่าระเบิดหัวเข้าไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูขุดหัวกันนะครับ เอาลักษณะตัวนี้แล้วกัน มาขุดให้ดูนะครับว่าหัวเขาใหญ่แค่ไหนนะครับ ดินยังเปียกชุ่มอยู่นะครับ หลังจากฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ มันก็เกือบเน่านะครับ วันนี้เพิ่งขุดเจอหัวเน่านะครับ เดี๋ยวมาให้ดูลักษณะหัวที่มันเน่านะครับ หัวค่อนข้างที่จะยาวนะครับ นี่ ไม่ใหญ่แต่ยาว นี่ ลักษณะหัวแบบนี้ ยาวครับ ยังมีรากฝอยอยู่เลย นี่ หัวก็ออกค่อนข้างที่จะทุกทิศทางเลยทีเดียว นี่มันอายุ 5 เดือน ขวดใหญ่หัวเท่าขวดโค้กขวดละ 12 บาทนะครับนี่ พอได้ไหมครับ บอกเลยว่าหัวแบบนี้ยาวนะครับ แต่ผมไม่อยากขุดไปไกล นี่ มีกี่หัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 หัว 10 หัวอัพนะครับ หัวยาวแน่แบบนี้ ถม ลักษณะลำต้นนะครับ นี่ต้นไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ 130 120 เซน ลักษณะกลางๆอยู่นะครับ ส่วนต้นใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างตอนนี้หญ้าแบบนี้นะครับ จะขึ้นบ่อยเยอะนะครับผม ไม่ได้กำจัดหญ้านะครับ เลยขึ้น เม็ดปุ๋ยก็ยังลงเหลืออยู่นะครับ ยังกินไม่หมดนะครับ หญ้าอาจจะมาแย่งผิดแย่งไป ทีนี้อาจจะผิดพลาดตรงนี่แหละครับกำจัดวัชพืชไม่ทันนะครับ จริงๆจะมาฉีดแต่ว่าไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวให้มาดูโซนต้นเล็กว่าเป็นยังไง จุดที่เราจะแก้ไขปัญหาปีหน้านะครับ นี่โรคนี้ก็พบบ่อย ดูครับ หัวรอยหนูแทะหนูกินนะครับ ใบก็เริ่มร่วงนะครับ เป็นโรคเนี่ยจุดนี้เขาเรียกว่าโรคเชื้อรา มันแล้งแล้วมาเจอฝนนะครับ อากาศร้อนด้วย ตอนนี้ก็กำลังหาย โซนนั้นกำลังเป็นนะครับผลผลิตเสียหาย 10-14% 14-30 หญ้าก็จะรกหน่อยครับโซนนี้ ขนาดตัดหญ้านะครับ ถ้าไม่ตัดหญ้าจะขนาดไหนนี่โซนนี้เขียวขึ้นนะครับ แตกง่าม 3 ง่าม ใบมันม่วงชุ่มเลยตอนนี้ แต่ลักษณะต้นเขาต้นเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวมาขุดดูหัวกัน ขุดดูหัวต้นเล็ก ต้นเล็กแค่นี้ จะมีหัวหรือเปล่า นะฮะ โอ้ดินแข็งมาก นี่ฮะหัวเขา ประมาณ ดกนะครับ ดก ประมาณขวด M100 ลักษณะหัวเขานะ ขวด M100 นะ ดินแข็งครับ นี่ก็จะมี จุลินทรีย์ตัวดีนะครับ จะขึ้น จะเริ่มแห้งแล้วหน้าดินนะครับสีเขียวๆขึ้นมา นี่ หัวเขานะ ดินแข็งครับ ขุดไม่ได้ ขุดให้ดูไม่ได้นะครับตรงนี้แตก ก็ให้ดูแค่นี้ละ ดินมันแข็ง ถั่วหวานไว้ก็มีเกิดนะครับมีเกิดบ้าง นะจุดที่เป็นโรค เห็นโรคนะ นี่ ไปหายเลย บางต้นก็โตเริ่มโตไม่เท่ากันละนะฮะ เสียงหมาน้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาหัวอาหารมาให้มัน นี่ลักษณะตอนนี้เขาก็จะทิ้งใบล่างนะครับแล้วก็แตกเป็น พุ่มบนนะครับแตกกิ่ง นี่ แตกกิ่งนะครับ โซนที่ห่างๆเนี่ยมันก็จะแตกกิ่งนะนี่ ต้นเล็กแต่ว่าแตกกิ่งสูงประมาณเมตรหนึ่ง แตกกิ่งเพื่อนๆว่า มัน หัวจะดีไหมครับ นี่ ฮะโซนที่เราดูแลรักษาเป็นพิเศษ เขาก็ ผลจากการดูแลรักษานะฮะ ก็สูง ขึ้นนะครับผม โซนที่หญ้าไม่รกนะครับก็จะ งามหน่อยนะครับตรงที่ดิน ไม่งามนะครับก็งาม นี่ ตัวเล็กๆนะครับพวกนี้